กันไว้ ฮึ หัวแหละ ไหนไหน เฮ้ย มันจะมาแก้เชือกแน่เลย ลุง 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 เฮ้ย พี่ ซากหัวกะโหลกเต็มเลยนะ สมิงพระอยู่เปล่า น้ำมนต์ โอ้ พี่ๆ ทางนี้มัน โอ้ย ตก สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมและน้องน้ำมนต์นะครับผม
สวัสดีครับ
มาพบกับผมเสือป่า Channel ครับผม วันนี้ผมก็จะกลับไปหาเจ้าสมิงพระนะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยขึ้นมาหาแล้วก็เจอ บริวารของมันนะครับ ปล่อยตัวมันหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่วันนี้ผมก็เลยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ มาดูกันว่าเราเนี่ยจะเจอบริวารของมันหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าสมิงพระเนี่ยยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับผม วันนี้น้องน้ำมนต์เนี่ยผมก็ขึ้นไปรับน้องมานะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ แล้วก็ขอฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะ ผมก็วิ่งไล่ตามคงไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมล้มมาเจ็บขาไปข้างหนึ่งแล้วนะ วันนี้ก็ให้น้องน้ำมนต์มาด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้น้องเนี่ยช่วยผมได้นะ ให้น้องน้ำมนต์เนี่ยถือมีดเอาไว้นะ แล้วก็ไม้ไว้ด้วยนะ กันไว้ ฮึ หัวแหละ ไหนไหน เฮ้ย มันจะมาแก้เชือกแน่เลย เฮ้ย เจ้าสมิงพระคู่อะ ลุง พ่อลุง ลุงชูเซล ลิ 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 ลุงชูเซล มันโดนมัดไว้นะ มันมาไม่ได้นะ ไล่ตามเจ้าเด็กนั้นดีกว่านะ ไอ้เจ้าบ้าเนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะ มันพยายามจะมาแก้เชือกนะเมื่อกี้นะ ขออังโคโยชิ นู่น วิ่งไปนู่นแล้วพี่ๆ ไอ้เจ้าบ้านะมันขู่นะ ไม่อยากให้ไล่ตามนะครับ มันเกือบหลุดได้แล้วเชียว ถ้าผมมาไม่ทันเนี่ยมันอาจจะแก้เชือกไปแล้วนะเมื่อกี้นะ เร็วๆๆ ลุง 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 ไล่ตามเลยนะพี่ๆ นะ นั่นมันขู่ผมไม่ให้ไล่ตามนะ เจ้าสมิงพระนะ ควงคุยชี บอกให้น้องน้ำมนต์รอด้วยนะ อ๋อผมเจ็บขาผมวิ่งไม่ทันนะ บริวารของมันวิ่งไปไหนไม่รู้นะ อะไรครับคุณแล คุณแล มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้พี่ๆ คุณแล อ๋อผมก็วิ่งไม่ได้ด้วย เจ็บขาน้ำมนต์วิ่งไปในข้างหน้านู่นแล้วนะ คุณแลน้ำมนต์ ลุงลุงลุง ลุง พี่ๆมันวิ่งไปนู่นแล้วนะเนี่ย คุณแลน้ำมนต์
ลุงแก
ลุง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  ลุงลุงลุง เฮ้ย พี่ ซากหัวกะโหลกเต็มเลยนะ เอา ซากหัวหมูเต็มเลยนะเนี่ย เป็นกะโหลกเลยนะหัวหมูป่าแน่เลยมีเขี้ยวด้วยพี่ๆเนี่ย เต็มเลยพี่ๆโอ้โห ผมเพิ่งเจอเลยนะเนี่ย
ไม่ลุงไปช่วย
เจ้าสมิงพระก่อนหน้านี้มันโดนมัดไว้ตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นบริวารของมันนะครับเอาอาหารมาให้นะ แล้วก็ตัวมันถึงใหญ่ขึ้นนะน้ำมนต์รอด้วยอย่าเพิ่งไป บริวารของมันเอามาให้แล้วทีนี้ก็ มันกินพวกหัวหมูอะไรพวกเนี้ยน่าจะเป็นหมูป่านะ มีทั้งสองตัวนะครับ มีเขี้ยวด้วยหัวหมูลูกนั้นนะครับมีเขี้ยวด้วยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันโดนมัดตัวไว้ตรงนี้นะพี่ๆนะ แล้วทีนี้เนี่ยน่าจะเป็นบริวารของมันเนี่ยเอาอาหารมาให้ มันก็เลยตัวใหญ่ขึ้นนะตอนนี้นะ อะไรข้าก็เลยจิบุเสื้อนะ
ล้องมือ
ฮะ
ล้องมือ
หรือลงอ่ะ พี่ๆเดี๋ยวเราลองตามไล่ตามดูมันอีกทีนะ เผื่อเจอตัวมันอีกนะครับ พี่ลง น้ำมนต์วิ่งไปแล้วนะแต่ผมเนี่ยวิ่งไม่ได้นะเจ็บขานะครับ ลงน้ำมนต์ลง โหเจ้าสมิงพระเนี่ยมันเกือบหลุดได้แล้วนะ ถ้าผมมาไม่ทันเนี่ยมันน่าจะหลุดเลยนะ เพราะว่าบริวารของมันเนี่ยกำลังจะมาแก้เชือกให้มันเลยนะครับ ไอ้เจ้าเด็กคนเมื่อวานนะ เฮ้ยอลิท้องลูกคุณหลง มันขึ้นเขาไปแล้วพี่ๆ มันขึ้นเขาไปแล้วนะไม่รู้มันไปไหนนะครับ มันขึ้นเขาไปทางไหนไม่รู้นะ
เล็กอ่ะ
น้ำมันอลิเข้าเขาแล้ว
ท้องจะพ่อคุยอ่ะ
พี่มันวิ่งไปไหนไม่รู้นะเมื่อกี้นะ มันวิ่งขึ้นไปทางนี้นะ โอ้มันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อยู่ท้องก็ได้
ป่าแถบนี้เนี่ยไม่รู้ว่า มันทะลุออกตรงไหนนะ ผมก็ไม่เคยมาซะด้วย แต่เราลองกลับไปดูนะเผื่อเจอนะ มันเป็นภูเขาเลยนะขึ้นไปทางนี้นะ เด้อเดี๋ยวชุบเสื้อนะ เพลงอ่ะนะ น้ำมันไม่แทงกับเร็ว อันนี้ใช่เค้กอะ พี่เราไม่เจอตัวมันแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย น่าจะ วิ่งไล่ตามมันไม่ทันเพราะว่ามันวิ่งขึ้นเขาไปฝั่งนี้นะ ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับป่าแถบนี้นะผมก็ไม่เคยมาซะด้วย เดี๋ยวผมจะกลับไปดูซากหมูป่ากันนะ ไม่รู้ว่า ใช่เจ้าสมิงพามากินไว้หรือเปล่า มันมีสองหัวนะแต่ว่าพวกกระดูกนะไม่รู้ว่าไปไหน มีแต่หัวอย่างเดียวนะ นี่น่าจะเป็นหัวหมูป่านะพี่นะเนี่ย มีเขี้ยวหมูตันด้วยนะ เหม็นมากๆเลยพี่ น่าเกินนะ เหม็นมากครับทุกคน น้ำมัน พี่เดี๋ยวผมจะเอาเขี้ยวหมู ออกมานะ แต่ว่าเราไม่เอาหัวมันนะครับเพราะว่าเขาว่า เขี้ยวหมูป่าเนี่ยมันเป็นของดีนะ เราจะเอาเขี้ยวมันมา ทำเป็นของขลังนะ ได้นะพี่ๆนะ อังกีนะอังกีนะอังกีนะกระเป๋านะ ได้เคี้ยวมันมาแล้วพี่ๆ แต่ว่าหัวมันเนี่ย คงจะต้องเอาไว้อย่างนั้นนะ ไป น้ำมันไป เดี๋ยวเราไปลองดักดูฝั่งนู้นนะเผื่อเจอไอ้เจ้าเด็ก บริวารของมันนะน้ำมันรีบไปเร็ว เพราะว่ามัน ไปป่าแถบนี้นะมันนั้นน่าจะเดินอ้อมได้นะ ผมลองคาดเดาดูนะ น้ำมันอันนี้ เรามาลองดูทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปลองไปดูฝั่งนี้ดูนะเผื่อเจอมันนะ คุณแล คุณแล ไหนไหนไหน เฮ้ยพี่นั่นนะ มันน่าจะเดินอ้อมจากป่าฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราไล่ตามมันเลยพี่ ลงลงลง ลง ลงน้องคละ นู่นนะพี่นั่นนั่นนะ มันวิ่งขึ้นไปแล้ว นี่เลยนะ น้ำมนต์วิ่งไล่มันแล้วนะ น้ำมนต์ลง น้ำมนต์ก็ไม่สบายด้วยแล้วผมก็เจ็บขาโอ้ แย่มากๆมันขึ้นไปทางสมิงพระแล้วนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นไปปลดเชือกอีกหรือเปล่านะครับ ลงน้ำมนต์ลง ลง น้ำมนต์วิ่งไล่ตามมันใกล้ทันแล้วนะพี่ ลงน้ำมนต์ลง ผมบอกให้น้ำมนต์ตามเลยนะจับมันให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันไปแก้เชือกอีก โหผมก็วิ่งตามไม่ทันด้วย เจ็บขามากๆเลยพี่ๆ โอ้ย โอ้ย โอ้โหน้องเขาวิ่งไวมากเลยนะน้องน้ำมนต์นะ แล้วก็ไอ้เจ้าบริวารของมันเนี่ยวิ่งไวมากๆเลยครับ น้ำมนต์ อะไรขึ้นคนเลย ฮะ ฮะ น้ำมนต์สมิงพระอยู่เปล่า น้ำมนต์ โอ้พี่ๆทางนี้มัน โอ้ย ตกน้ำพี่โอ้ย โอ้โห ขาผม ตกน้ำนะ นี่ลื่นมากๆเลยนะพี่ๆนะ เฮ้ย น้ำมันเป็นไร โอ้ อุ้ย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  มันจะตกน้ำอีกรอบนึงนะ เฮ้ยมันตีน้ำมนต์นะ น้ำมนต์อย่าเข้าไปใกล้มัน รีบเบาๆด้วยเลยกี้ รีลงจุบเตอร์นะ ไปไม่ได้พี่มันไล่ตีนะ โอ้ย ทางนี้ไปไม่ได้เลยมันจะดักตีนะ น้ำมันลงจุบเตอร์นะ มันเอาไม้ตีนะ น้ำมันรี ก็ไปเร็ว ไอ้เจ้าสมิงพระเนี่ยมันจะตีน้องน้ำมนต์นะ ไปไม่ได้เลยนะ ดูดิดูดิมันถือไม้ด้วย ใครเอาไม้มาให้มันไม่รู้นะ ท่าเอเพลยนะครับท่าเอเพลยนะ ท้องเธอ ท้อง ท้องเธอ ท้อง ท้องเธอ มาได้พี่วิ่งมาได้แล้ว ลงจุบเซล เกะ ปล่อยมาอย่างนั้นเลยนะ อุ้ยมันโยนไม้ใส่ ลง ลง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  ข้างบนไปไหนไม่รู้นะพี่ๆนะ คว้า บันลงแล้ว ผมว่าคงจับตัวมันได้ยากนะเพราะมันรู้เส้นทางทางนี้ แบบชำนาญเลยนะ ดูดิ มันวิ่งไปแบบชำนาญมากๆเลยนะครับ มันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยนะนั่นมันแอบมองเราอยู่ด้วย เจ้าสมิงพระนั่นมัน ก็ ไล่ผมอยู่เลยนะ นั่นน่ะไอ้เจ้านั่นมันยังแอบมองอยู่เลยนะ น้ำมันดูดิ ไล่ตามมันคงไม่ได้นะผมว่าน่าจะเป็น บริวารของมันแบบล่อลวงเราให้ตามมันไป แล้วทีนี้เนี่ยอาจจะมีเพื่อนมันอีกคนหนึ่งนะ บริวารของมันนะ มาแก้เชือกมันนะ เจ้าสมิงพระมันเคาะเรียกใครไม่รู้นะครับนะ แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนคุยกันด้วยนะ ข้างบนนะ ข้างบนเขาฝั่งนั้นนะพี่ๆนะ โอเคพี่ๆผมคงไล่ตามมันไม่ได้แล้วนะ ผมกลัวว่าจะเป็นแผนล่อลวงของมันให้แบบวิ่งไล่ตามมันแล้วก็มีบริวารของมัน มาแก้เชือกมันอีกนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยว่าจะเดินทางกลับแล้วไปแอบเฝ้าดูมันข้างบนอีกพักหนึ่งนะแล้วเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้ว ผมกลัวว่าจะมีบริวารของมันมาแก้เชือกมันนะ ผมวิ่งไล่ตามไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมวิ่งเนี่ยผมล้มตกน้ำนะเจ็บขาเพิ่มไปอีกเลย ก่อนหน้านี้ก็เจ็บอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เจ็บอีกแล้วก็ตัวน้องน้ำมนต์เนี่ยก็ ไม่สบายแล้วก็ยังไม่หายนะผมว่าผมจะไปแอบนั่งเฝ้าดูมันอยู่ข้างบนอีกสักพักนะ แล้วผมก็จะเดินทางกลับเดี๋ยวผม ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคพี่หลังจากที่ผมเนี่ยนั่งเฝ้ามันดูสักพักหนึ่งนะมันก็ไม่กลับมาแล้วนะเจ้าบริวารของมันนะ ผมเนี่ยก็นั่งรอนานมากๆเลยนะครับผมก็หิวข้าวแล้วผมก็จะเดินทางกลับกับน้องน้ำมนต์แล้วพอน้องน้ำมนต์เนี่ยตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะพาน้องกลับไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องเนี่ยปวดท้องเอานะแต่ผมเนี่ยขอตัวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ขอฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ